เสรี
ค่ะการแสดงชุดนี้น้องแสดงเป็นอะไรอะคะ
ผู้อิสรภาพ
เป็นแม่ทัพทหารไทยครับ
ผาสุก สำนึกกตัญญู
ค่ะแล้วตรงนี้เนี่ยมี
รู้หน้าที่
ได้การฝึกซ้อมได้ฝึกซ้อมมาขนาดไหนอะคะ
เทิดไทยธำรง
ก็หนักมากนะครับ ไหนจะต้องเดินไหนจะต้องวางตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับอะครับ
คงความดี ศักดิ์ศรี ศักดิ์สิทธิ์ สำริดพระนาม
ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยมีความภาคภูมิใจในองค์สมเด็จพระนเรศวรยังไงบ้างอะคะ
คือว่าท่านเป็นกษัตริย์นักรบอะครับ ท่านกอบกู้เอกราชประเทศนะฮะ ซึ่งผมในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ใน 65 ล้านคนเนี่ย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีให้กับประเทศชาติเราอะครับ
ค่ะแล้วคิดว่าการแสดงชุดนี้จะทำให้ นิสิตชั้นปีที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งผู้ชมเนี่ยได้
มหาวิทยาลัยนเรศวร
รักในพระองค์ท่านมากน้อยแค่ไหนคะ
ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม
คืออย่างน้อยก็
พุทธศักราช 2533 โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำให้พวกเรารู้ว่า กว่าที่เราจะมีประเทศชาติมีเอกราชมาเนี่ยมัน แลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานแล้วก็
ภูมิพลอดุลยเดช เพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติ
น้ำตาครับแลกด้วยเลือด
แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
กว่าที่จะมีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้ครับ
ค่ะและความภูมิใจในมหาวิทยาลัยนเรศวรที่น้องๆมาศึกษาอยู่ล่ะคะ
วีรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เนื่องด้วยพระองค์
ภูมิใจอย่างมากครับเพราะว่า
ทรงประสูติที่เมืองพิษณุโลก
เป็นมหาลัยที่ได้ชื่อพระราชทาน
และทรงเคยดำรงพระอิสริยยศ
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นชื่อที่
เป็นสมเด็จพระมหาอุปราช
เป็นกษัตริย์ของนักรบอะครับ
ครองเมืองพิษณุโลก
ที่กอบกู้เอกราชประเทศชาติไทยเราเนี่ยให้มาจนทุกวันนี้ครับ
จวบจนปัจจุบัน สถาบันแห่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าเลิศล้ำ